สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่ นะคะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นเช้าวันอาทิตย์ เฮ้ยน้อยนะน้อยนะโยนมาพี่เร็วเร็วเร็ว วันนี้ลูกชายก็ออกเล่นกำลังกาย กำลังกายเหมือนเดิมครับ อือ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  น้อยนะ ปะเลยปะเลยปะเลย คุณแม่คุณแม่น้อยหนาแย่ง อย่าเล่นของผมบอกแม่ แม่อย่าเล่นของผมนะครับ อย่าเหยียบของผมนะครับบอกคุณแม่ เออ อย่าให้ล้อรถเข่าข้ออีกเด้อคือเมื่อวานเด้อ อย่าให้ล้อรถ ติดคออีกนะ เล่นดีๆ ดูนั่งแล้วครับนั่งแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูโชว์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  เล่นได้ทุกอย่างเล่นได้ทุกอย่างเอาเอา จะเล่นอะไร ขับรถขับรถ ไปเลยไปเลยไปเที่ยวไหนดูดู ยอด บรรยากาศยามแลง ยามเย็น เพชรจ้าสดชื่นร่าเริงเหมือนเดิมครับ ได้เวลาออกกำลังกายตอนเย็น ไม่ได้เดินก็อยู่ในคอกก็เล่นออก เล่นกีฬา ออกพลังใช้พลังงานเหมือนเดิม เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อย่านะครับอย่านะครับ จ้าหน่อยนะหน่อยนะหน่อยนะ แม่แย่งแล้วแม่แย่งลูกไปแล้วเอาเอาเอา เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรทำอะไร นั่นนั่นนั่น อย่าให้ตูดเข้าล้อรถเออ ตูดเข้าล้อรถออกไม่ได้เลย ดูดู สนุกใหญ่เลยครับ เล่นสนุกมากเลยครับ คุณแม่ไม่ต้องห่วง บอกแม่น้อยหนาไม่ต้องห่วงผม ผมเล่นเฉยๆ วันนั้นคุณแม่น้อยหนาเห็น ล้อรถติดคอลูกนั่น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  แม่น้อยหนาก็จะดึงออก จะดึงออกให้ลูก เลยเลยยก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 น้ำหนัก นักกีฬายกน้ำหนัก รุนแรงรุนแรง วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย นี่เอาออกได้บ่ออกได้บ่บัดนี้เอา ติดไม้แล้วนาน หล่นแล้วบัดนี้ไผสิยกให้เนาะบัดนี้เนาะ ไผเนาะจะยกให้นี่เนาะ มันหนักนะเพชรจ้า แม่ยกบ่ได้เด้อมันหนักเนาะ มันหนักมากเลยนะนี่ มือข้างหนึ่งก็ถือกล้อง ยกข้างเดียวไม่ไหวนะเพชรจ้า แม่ยกไม่ไหวไปเล่นลูกบอลไป เล่นลูกบอลเด้อ เตะบอลมาเตะบอลมาเร็ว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  เร็วเร็วห่วงห่วงห่วงล้อรถ ห่วงล้อรถครับ เอาเอา เล่นฮูลิฮุป ฮูลิฮุปเส้นใหญ่ ของเล่นกระจุยกระจาย มาทางนี้มาทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปืดปัดปืดปัด ออกนอกสนามอีกแล้ว ชุยชุยชุย ไป อือ ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว เอาเอาเอา มุม เลยไปเลย เดี๋ยวเข่าข้อเด้ออย่าเอาเข่าข้อเด้อ ไปไปไป เตะซ้ายเตะขวา เอา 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 เหยียบขย้ำขยี้ เฮ้ย นี่เราซอยเส้นใหญ่นี่ ซอยเส้นใหญ่เอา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 วิ่ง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  เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้ไม่หนักอันนี้ไม่หนัก ยกได้สบาย ไม่หนักครับ ไปไป โอ้โอ้ อย่าเข่าหัวเด้อออกมาได้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เตะเตะเตะจุยกระจาย เตะจุยกระจาย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ยนั่นนั่นดูดูดู อุ้ยจุยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย สนุกครับสนุกครับ สดชื่นร่าเริงเหมือนเดิมครับวิ่งนั่นวิ่งขาลากเอาขาลากดูดู ดูขาลากขาลาก ไม่ยอมไม่ยอมหยิบไม่ยอมจับดีๆนะเอาขาลาก เอาเข้าไปได้บ่ละลูกบอลเลย เอาแม่แย่งแล้วแม่แย่งแล้วแม่แย่งแล้ว แม่น้อยหนาแย่งแล้ว รุนแรงรุนแรง หงุดหงิดครับผมหงุดหงิด ผมเอาล้อใหญ่ไม่ได้ผมเล่นล้อเล็ก ตึมตึมตึมเอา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 ลมบันนี้ละลมบันนี้ละเอาเอาเอา เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย จืดนั่นนั่นอย่าดันอย่าดัน ดินละตะเลิดเนาะ หัวสิพังแล้วเห็นบ่ โอ้ ล้ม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  เป็นขาหักกะติ ขาหักละบ้านน่ะเนอะลุกได้บ่ อือ เป็นขาหักกะตินั่น ตกหลุมตกหลุม ตกหลุมแม่เลยนะ ลุกได้บ่ว่าแม่นขาหักกะตินั่น หือ หือ กระเดวกระเดวแล้วบัดนี้เอา เอาเอา ลุกได้ไหมนี่ลุกได้ไหมนี่ หือหือ ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้เอาเอา เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับเป็นไงครับ ขาเข็นอีหลีบ่ หือ เป็นยังไงลุกได้ไหม เดินได้ไหม หือ เดินได้ไหมครับ เอ้ย เด็กน้อยเด็กน้อย เล่นดื้อเล่นซน หือมันเป็นขาเคล็ดเหรอพี่ <laughs> เตะนี้เลยเตะออกไปเลยมันพาผมล้มใช่ไหม พาเพชรจ้าล้มอ่ะเตะนี้เลย เดินดูเดินดูขาปกติไหม หือ ขาปกติเหมือนเดิมไหม เดินมาเดินมาไหนขาปกติเหมือนเดิมไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม ไม่เป็นไร สำหรับประกันขุดหลุม ขุดหลุมเก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะนะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ชอบมากบ่หลุมเนี่ย ขุดหลุมเก่ง เป็นอย่างไรนะดูดูทำอะไรเนี่ย เอาเอาเอา ไปนอนทับสู่แม่เฮ็ดหยัง นั่นเอาแม่ไปบ่ได้เดี๋ยวเอาโอ้ของขา น้อยนะ เอาเอา ถอย <laughs> เอาคุณแม่ก็ดันเอาถอย <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด ความดื้อความซน ออกมาเล่นไกลๆออกมาเล่นไกลๆอย่าไปเล่นไกลแม่ เล่นไกลๆเร็ว ดูทำดูดูตะปัดตะปีตะปัดตะปีเอาเอา เอา ตึม เดี๋ยวคุณแม่น้อยนาโกรธแม่แย่งแล้วแม่ขโมยไปแล้ว แม่ขโมยล้อรถไปแล้ว เอาของผมไปไหน เอาของผมไปไหนครับ เอาของจ้าไปไหนครับ เอาของเล่นจ้าไปไหนครับ คุณแม่เอาของจ้าไปไหนครับหายแล้วหายแล้วหา หายแล้วครับหายแล้ว หายแล้วหายแล้วของจ้าอยู่ไหนครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตาม ให้เราช่องแม่น้อยหน่าน้องเพชรจ้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ